หรับรางวัลสาขาผู้บริหารงานการตลาดภาครัฐยอดเยี่ยม ได้แก่ คุณวศิน วรรณพฤกษ์ครับ ผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจองค์กรบริษัท รถไฟฟ้ารฟทจำกัดครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ For the best of managing and marketing directors from the state governmental agency คุณวศินนะครับจากรถไฟฟ้ารฟทจำกัดนั่นเองครับ ถ่ายภาพได้เลยนะครับ ที่กากบาทนะครับเรียนเชิญคุณวศินโอเคครับ
โอเคครับ ก็ถือว่าคนที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะรันยาวๆไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นบุคคลสำคัญเหมือนเช่นเดียวกันครับ ต่อไปจะเป็นสาขาส่งเสริมการศึกษานะครับ ได้แก่คุณ